เนี่ยเวลาที่ปฏิบัติไปปฏิบัติไปนี่ ความโกรธทำไมมันมากกว่าเก่า นั่นแหละ ความทิฏฐิมานะทำไมจึงมากกว่าเก่านี่ของหลวงปู่เป็นอย่างนั้นนะ ช่วงเป็นฆราวาสไม่เคยมีนิสัยอย่างนี้ทำไมนิสัย มันอะไรล่ะมันโอ้มันยังไงล่ะ เห็นอะไรมันขวางหูขวางตาไปหมดในทำนองนั้นแหละ ก็ไม่ทราบว่ามัน ไอ้พวกนี้มันนอนเนื่องอยู่ ก้นขวด นั้นเวลาที่เราเดินจงกรมนั่งภาวนาเนี่ย มันก็เขย่าตัวนี้ขึ้นมาสำหรับหลวงปู่นะ แต่เราคนอื่นเขาเป็นเขาก็จะบอกว่าเหมือนน้ำมันขุ่น เวลากรองน้ำให้สะอาด เอาเฉพาะน้ำสะอาดแต่ขุ่นมันไม่เททิ้งก็เท่าเก่ามันนั่นแหละ ใช่ไหมล่ะ มันก็ต้องถอนรากถอนโคน คำว่าถอนรากถอนโคนก็คือต้องเทน้ำทิ้งหมดทั้งขวดเลย จริงๆจะได้ ล้างให้ดี นั่น อย่าให้มีน้ำ น้ำก็คือน้ำเชื้อ ในการต่อภพต่อชาตินะ ให้มันตายสนิท นั่นแหละที่ว่าเชื้อหมดแล้วนั่น อ๋อปีหน้ามันเป็นอย่างนี้เอง เที่ยวจากขวดแล้วคว่ำขวดเลย นั่นแหละสะอาดสะอาดแล้วตอนนี้นะ ไม่มี คำว่า ตะกอนนอนก้นแล้วกองเอาเฉพาะน้ำดีอีก ถ้ากองเอาเฉพาะน้ำดีมันก็ไม่ได้ เพราะอาสวะยังดองในขันธสันดานอยู่ มันก็เหมือนตะกอนนอนก้นตัวนั้น เนี่ยเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ ต้องใช้ปัญญาจริงๆนะลูกนะ คนเราไม่ทราบนี่ปฏิบัติธรรมไปปฏิบัติธรรมไปก็ค่อยเย็นไปก็คิดว่าใช่ เห็นไหมล่ะที่เราได้ยินข่าวครูบาอาจารย์สายปฏิบัติ ไม่ใช่ว่าน้อยรูปที่เป็น ศิษย์หลวงปู่ดูลย์ อตุโลนี่ก็ตั้ง60 ปี ศึกษาลาเพศเอาเด็กเมื่อวานซืนนี่ อายุ10 กว่าปี โอ้ดูเอานะลูกนะ มันไม่ใช่เรื่องธรรมดานะลูกนะของพวกนี้นะ นี่ก็นั่นก็พาดังๆที่เราเห็นกันเนี่ยก็เรื่องนี้แหละ สมัยก่อนนะมันก็ไม่ได้มีพวกลิงพวกลายพวกโทรศัพท์ตัวแก๊บ แต่มันหักนอนเนื่องอยู่ในนั้นของมัน แต่นี่พอ สมัยปัจจุบันนี้มันเป็นโทรศัพท์ที่ มันไม่ได้ภาวนานี่ตอนนี้เนี่ย นั่นมันส่งลิงส่งลายหากันแล้ว เป็นส่งแซดส่งอะไรไปแล้วนั่นตอนนั้นแหละ ผลสุดท้ายก็เละตุ้มเป๊ะเลย ไม่มีความว่าภาวนาเพราะไม่มีความเชื่อของพวกนี้นะ แต่พูดถึงในสมัยก่อนนี่ภาวนานะ เหมือนศิษย์หลวงปู่มั่นปุริสโตนั่นแหละ อดข้าวก็แล้ว เห็นไหมล่ะ ทำยังไงก็แล้ว อันนี้กราบลาหลวงปู่มั่นหนีเข้าป่า ห่างไกลไปหลายร้อยกิโลนะไปนั่นน่ะ แต่ดอกไม้ป่าอีสาวสวยคนนี้ก็ตามหาจนเจอผลสุดท้ายต้องศึกษาลาเพศเรากันจนได้นะ เห็นไหมล่ะลูกมันไม่ธรรมดานะลูกนะ ลูกคิดว่ามันเรื่องของธรรมดาหรือเรื่องอื่นนี่ เรื่องจิ๊บจอยอยู่นะแต่เรื่องกามนี่เรื่องใหญ่ที่สุดนะ ที่เราจะข้ามได้หรือนั่นในเรื่องของเรื่องมัน โอ้มันยากนะเห็นเราไปเห็นมันอยู่ภูมังนะ ที่เห็นมันออกมาเพ่นพ่าน แต่เราไม่ได้มีความรู้สึกในคิดตรงนั้นนะ แต่หากว่ามันเป็นสภาวะจิตเสื่อมแค่นั้นนะ ที่ภูมิมังนะนี่นะ เราไม่ได้คิดว่าจะสื่อขายอะไรไปที่ออกมาที่จะมามั่วกับกามนะ เพียงแต่น้อยเนื้อต่ำใจว่า มรรคผลปณิพานยากแค่หนอ เราจะหาวิธีการใดที่จะทำให้จิตนี้เป็นจิตอรหันต์ เห็นไหมล่ะ มันก็เห็นมันวางกลางแล้วเนี่ย เห็นมันดับทั้งโลกแล้วเนี่ย ก็คิดว่ามันดับศูนย์ไปแล้วนะแต่มันยังหลงเชื่อหลงเหลือเชื่อของมันเนี่ย โอ้ที่มันยังไม่ได้ถอดรากถอนโคนนั่นแหละที่บอกว่าน้ำมันลงตะกอน ตะกอนนอนก้นมัน นี่พวกเราปฏิบัติธรรมไปปฏิบัติธรรมเพราะเราไม่ทราบนะลูกนะของพวกนี้นะ ฝืนใจตัวเองไม่ได้ เพราะอะไรเพราะกลัวตายนั่นแหละ นั่นแหละเวลาที่หลวงปู่สละใจที่ภูมิมังนะหลวงปู่จึงข้ามตัวนี้ได้อย่างสบายหายห่วง นั่นกับภูมิมังนะนี่สว่างสวยหมดเลย โอ้ที่เราจึงกล้าพูดกล้าสอนอย่างเต็มไม่เต็มหน่อยก็เรื่องนี้แหละ ผู้ที่ไม่ผ่านก็ไม่ทราบที่หลวงพ่อน้อยพูดเรื่องอะไรครับแล้วแต่ เราเห็นว่าธรรมมีประโยชน์ธรรมมีประโยชน์แก่คนส่วนมาก ผู้ที่พอมีบุญมีกุศลก็พอมีอยู่บ้าง ย่อมที่จะได้เห็นว่าธรรมชั้นนี้ เป็นธรรมที่ยัง ให้ผู้ที่ใฝ่ใจในธรรมนั้นข้ามไปได้ เป็นธรรมะชั้นเลิศเป็นธรรมะชั้นยอด เราก็พูดให้ฟังเท่าที่เรารู้เราเห็นที่เราผ่านมา ถ้าผู้ที่ไม่ไหวก็ก็แล้วแต่ทางโลกเราก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายทางด้านนั้น แต่ของเรานี่เราบวชมาเพื่อสิ่งเดียวก็คือจิตอรหันต์จิตอรหันต์นั่นแหละที่บอกว่าเราทำไม จึง ที่ว่าที่ภูมิมังนะเราทำไมจึงข้ามมันไม่ได้ ข้ามมันไม่ได้เพราะความหลงอ่ะ อันนี้จริงนั้น มันดับพวกนี้ตั้งแต่โน้นตั้งแต่เป็นฆราวาสแล้วนะ ตั้งแต่จิตมันรวมใหญ่ที่ต้นว่าต้นนั้นน่ะ เรียกว่าสมยวิมุตโต แต่เราไม่ทราบนี่ ไปถามครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์ก็ไม่ทราบนี่เพราะครูบาอาจารย์ยังข้ามมันไม่ได้อะ คิดทราบได้ไงเราก็เพียรพยายามของเรา มันคืออะไรมันคืออะไรเราก็ไม่ทราบ แต่มันดับไปหมดเลยนะ เห็นสตรีเพศเหมือนกับภาพฟิล์มขาวดำนี่แหละ มันมีความรู้สึกว่า มันไม่มีอะไรแล้วที่ค้างคาในใจของเรา นี่ได้เป็นฆราวาสเลยนะ จากนั้นก็ออกมาจากบ้านหนีออกเป็นประชา ก็ไปซัดต่อที่นี่ ซัดต่อตอนนี้แล้วที่ หลับตาลืมตาก็ภาพของพ่อแม่ลอยมาในนภาอากาศนะ กาตลูกเอ้ยพ่อกับแม่ไม่ได้กินอะไร พ่อหิวข้าวลูกแม่หิวข้าวดูที่ ก็มีแต่เราตอนนั้นทำใช่ไหมล่ะ อันนั้นมันเริ่มแล้วนะเริ่มที่จะกระเตื้อง คืนเดียวเริ่มที่จะเสื่อมแล้ว จริงๆย้ำใหญ่เลยตอนนี้นั่น อ้าวก็ยืนเดินนั่งยืนเดินนั่งไม่นอน ให้มันรู้ไปว่าตายก็ตายไปข้างหนึ่งนี่แหละ ไม่มีคำว่ากลับอีก ก้าวเป็นก้าวสุดท้ายไม่มีคำว่าก้าวคืนดิ เห็นไหมล่ะ ไม่มีคำว่าถอยเดินหน้าอย่างเดียว มันก็เอาจริงดิตอนนี้นั่น พระอาจารย์บิณฑบาตปั๊บเข้าทางจงกรมแล้ว บิณฑบาตชั่วโมงกว่าเราก็เข้าทางจงกรมชั่วโมงกว่าแล้ว เริ่มไปรับบิณฑบาตขึ้นสู่ศาลาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บจัดอาหารปุ๊บปั๊บเรียบร้อย ทำเชิญเสร็จเรียบร้อยปั๊บล้างบาตรให้ครูบาอาจารย์ปั๊บลงทางจงกรมแล้ว นั่น อยู่ที่ วัดอรัญญวาสีบ้านเหล่านาดี เราก็ไม่คิดนะว่ามันจะเกิดเหตุ ที่บอกว่า โลกธาตุมันหวั่นไหวอย่างนั้น นี่แหละก็ความเพียรเป็นเหตุเผากิเลสให้เราร้อนเนี่ยนี่แหละที่บอกว่าทำไมเวลาที่ทำเพียรไปเพียรไปมันจึงเล่าร้อนภายในของมันมันฮึด ต่อสู้ นี่เหมือนกับพรานเบ็ดที่ดึงปลาขึ้นจากน้ำมันก็กระเสือกกระสนดิ้นรนลงน้ำฉันใดจิตก็ฉันนั้นเนี่ย โอ้มันไม่ใช่ธรรมดาลูกที่จะฝึกจิตตัวเองให้เข้าสู่ จิตที่นิ่งเป็นมัชฌิมาปฏิปทาความพอดีได้เนี่ย หรือเป็นจิตที่ ไม่ยุ่งเหยิงวุ่นวาย เป็นจิตที่พอบอกพอสอน พอข่มเวทนาได้ อันนี้ไม่ยอมเลยนะนี่ บอกจิตบอกใจนี่มันแรงที่สุดเลยนั่น เราไม่สามารถบีบบังคับมันได้เลย มันกระเสือกกระสนดิ้นรนของมันละมันเช่าแล้วก็ไปตามภาษาของมันนั่นแหละ เราเลยไปซัดกันอยู่ภูเมืองหน้ามันจึงลงตัวของมัน จึงทราบว่าสิ่งนี้คืออะไร นั่นแหละนั่งน้ำตาร่วงอยู่อย่างนั้น เป็นชั่วโมง ไม่คิดว่า สิ่งที่เรารู้เราเห็นนี่ มันจะเป็นสิ่งเดียวกับครูบาอาจารย์ผู้ข้ามมันไม่ได้ นั่นแหละ ว่าทำไมจึงไม่สามารถข้ามพวกนี้ไปได้ ต้องศึกษาลาเพศไปมีเมีย มีครอบครัวสร้างครอบครัวแม้นภาวนาเก่งขนาดไหนก็ตาม สมัยที่หลวงปู่แนนสุภัทโทเรานี่สมัยที่บวชบรรพชาครั้งแรก กับหลวงปู่คำดีประภาโสนี่ภาวนาเก่งนะ ละทะลุดินทะลุฟ้านู่น ภาวนาไปภาวนาไปเข้าป่าเข้าเขาไปที่บุญแนนถูกพระโถเรานี่นะ วัดสามขามถ้ำยาวนี่นะ ทีนี้ก็ไปเจอ เรื่องที่บอกว่ามันข้าม ไม่ได้ที่มันค้างคากันอยู่นั่นน่ะ มันคือเทวดาที่ อยากจะให้ครูบาอาจารย์สิกขาลาเพศไป ผมอยากมาเกิดด้วย อยากมาสร้างบารมี สิกขาลาเพศไปซะ นั่นน่ะไปเอาเมียนั่นน่ะ เมียท่านอยู่บ้านนั้นบ้านนี้ชื่อนั้นชื่อนี้บอกหมดนะ หลวงปู่แนนที่ว่าตัวเรานี่นั่นเป็นพระหนุ่มนี่ โอ้ขนาดจิตพาดผุนน่าจะกำราบมันได้แต่ปัญญาไม่เกิด ซึม เลยนะ เบอไปเลยนึกตึกตองดูผลสุดท้ายก็ต้องศึกษาอะไรพี่เนี่ย มันมีเมียแล้วจะเอาตามนั้นคือเทวดาตัวนั้นจะมาเกิดด้วย นี่เรื่องของเรื่อง หลงกลไหมล่ะ หลงกลกิเลสไหมล่ะ หลงกลกิเลสไหมล่ะ ขนาดนี้หลวงปู่ไปหลงกลกิเลสอยู่ที่ภูเมืองนะ ก่อนที่จิตมันจะวางกลางเป็นมัชฌิมาปฏิปทาความพอดี ก็เรื่องนี้แหละ โอ้ไม่คิดนะว่ามันจะเป็นถึงระดับนั้น จึกเลยจึกเลยว่าอย่างนี้นะ นั่นแหละ ศึกษาศึกษา บุญ บารมี ของท่านพระอาจารย์เนี่ยมันยังไม่สามารถถึงมรรคถึงผล เห็นไหมล่ะ ท่านศึกษาลาเพศไปทำบุญทำกุศลในพระพุทธศาสนาสร้างบารมีใหม่เถอะ โอ้เราจะไปได้ยังไงล่ะ อันนั้นเงินทองเราก็ไม่เคยจับใจจ่ายใช้สอยอะไร ไม่เคยที่จะบอกว่ายุ่งเหยิงกับทางโลกอ่ะ ถึงก็ต้องไปศึกกับอุปัชฌาย์อยู่ที่ขอนแก่นนั่นโอ้ยท่านพระอาจารย์เนี่ยภาวนาเก่งเดินไปนี่ก็มีรถมารับแล้ว ไม่งั้นผมจะเตรียมรถไปให้ ไหนจะไปดลใจ ให้กลุ่มที่มีบุญมีกุศลกับท่านพระอาจารย์น่ะมาจอดรถรับที่ทางลงเขานี่เลย เอาอย่างนั้นเหรอ ท่านนี้ก็ไปยังทำกฐินผ้าป่า นั่นน่ะไม่อดไม่อยากนี่ท่านพระอาจารย์ก็ไม่อดไม่อยากอะไรนี่ไม่ใช่ฐานะที่บอกว่ายากจนอะไรนี่เนี่ยว่าเห็นไหมล่ะ มันก็พูดอย่างดีเลยนะ แล้วก็โอ้ก็น่าจะใช่นะเพราะนี่ก็ปฏิบัติหลายปีแล้วอ่ะ ไม่สามารถทรงมรรคทรงผลเลยได้เลยอ่ะ เอาดีดีดี ก็จะศึกษานั่นละเดี๋ยวผมจะเตรียมพร้อมให้นะว่าอย่างนี้นะ นั่นนะ ลุกปุ๊บปั๊บจับบาตรปั๊บนั่นแหละ สติปั๊บเลยพอมันขยับพอเราขยับนั่น นั่งปั๊บลงนะ เห็นไหมล่ะ นั่งปั๊บลง นี่เขามาอีกแล้วสดๆร้อนๆเลยนะที่ภูมิมังนะนั่นนะ อ้าวไหนบอกว่าอาจารย์จะสึกเห็นไหมล่ะ เตรียมพร้อมที่ <coughs> อะไรก็เตรียมพร้อมแล้วผมก็เตรียมพร้อมแล้วนี่ นี่สดสดร้อนร้อนเลยนะตอนนี้นะ ไม่ละ เราตั้งใจแล้วว่าถ้าเอาดีไม่ได้ตายซะ ถ้าชาตินี้ไม่สามารถทรงมรรคทรงผลได้ก็ตายซะ เกิดใหม่ค่อยว่ากันยุติแล้วในการสร้างบุญทางโลก อ๋อไม่เอาไม่ไปจริงเลยไม่สึกจริงเลยว่ะเห็นไหมล่ะ มันแรงไหมล่ะ แต่ไม่สละใจให้มันโอ้ยรับรองได้ลานทางลานนั่นแหละไม่ต้องพูดว่าเราทางลอยนะ เลยจะกล้าพูดอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยนั่นแหละหนึ่งภาวนาก็พูดหลายหลายหลายครั้งแล้วว่าไม่ต้องมาสอนไง นั่นแหละแต่เรื่องอื่นนี้เราไม่ได้เรียนทางโลกนี่ เรื่องพระไตรปิฎกเราไม่ได้เรียน เราก็จะไว้ท่านมาหาทั้งหลายในทางด้านปริยัติในทางด้านคันธธุระนี่ ที่เราบวชมาก็เพื่อมรรคเพื่อผลเพื่อต้องการประหารโค่นวิชาเท่านั้น โอ้มันเอาจริงนะที่ภูมินะนี่ มันก็เบอร์ตั้งแต่นานนี่ใช่ไหมล่ะมือแตะบาตร พอร่างขยับมันเลยมีสตินี่ เฮ้เราไม่ได้บวชมาอย่างนี้นี่ ก็ตั้งใจแล้วก็ตั้งใจแล้วนี่ เหมือนกับสัจจะบารมีนี่ขวางไว้เลยนะ นี่เป็นอย่างนั้นเลย ไปนั่งซึม อยู่ เนี่ย เอาไหมก็บอกว่าจากสึกแล้วไง กลับมาทำไมล่ะ ไม่ละตอนนี้ไม่สึกแล้ว เห็นไหมล่ะ ขนาดหลวงปู่นะขนาดดับทั้งโลกขนาดรวมใหญ่ ระดับไหนล่ะคิดว่ามันถอนรากถอนโคนไปหมดแล้ว กระเซ็นไปเลย นั่นน่ะจิตมันกระเซ็นครอบไปหมดมันไม่ได้คืนกลับสู่ที่เดิมนี่นะ มันไม่น่าจะมีปัญหาได้ โอ้ไม่ใช่เรื่องธรรมดาลูกตราบใดที่อวิชชายังไม่ได้ถูกโค่นถูกทำลายลานทางลาน ยาก นี่เราจะกล้าท้าในสามในโลกธาตุเลยนี่นะ ก็นับว่าภาวนาง่ายๆโอ้ยเราไม่ลงเลย ตราบใดที่ไม่ถึงขั้นต้องสลบสลายมรรคผลพระนิพพานก็ไม่เกิดเพราะธรรมะอยู่ฟากตาย พูดฟังตรงเลยนะ เราสู้ทุกอย่างของเรามาอย่างนี้ หลวงคนวันดี เตรียมบาตรแล้วพวกป้าจับบาตร จะพายบาตรก็จะลงเขาแล้วนะ นั่นแหละ พอมือแตะบาตรปั๊บแค่นั้นแหละ ระลึกถึงสัจจะบารมีที่ตั้งใจไว้ เห็นไหมล่ะ ก้าวแรกบรรพชานั่นน่ะ ถ้าไม่สามารถทรงมรรคทรงผลเป็นพระอรหันต์ได้ขอตายซะ ตายแล้วจักไม่กลับมาเกิดในโลกมนุษย์เห็นไหมล่ะจักไปเกิดในเทวโลก ภาวนาละกิเลสต่อที่นั่น เราซัดของเราอย่างนั้น ผลสุดท้ายมาเจอเรื่องอย่างนั้นก็โอ้โหมันก็หนักอยู่นะลูกนะ ตอนแรกก็ธรรมดา กับมันนะอหอหมกกับมันนะว่าจะสึก แต่พอนั่งลงโขดหินโขดนั้นที่ลูกเห็นนั่นนะ บาก็ตั้งอยู่นั่นพออีตา ชิง สับฟากง่ายกับหน่อคำ สับฟากแล้วก็เอา ไม้รองข้างล่าง ตั้งเป็นตะแคร่เล็กๆขึ้นมานั่นแหละที่โขดหินก้อนนั้น โอ้ยเอากันจริงจังเลยตอนนี้นะ ถึงการเวลาที่มันต้องคานขี้การเยี่ยวกับเรื่องนี้แหละ เนี่ยเรื่องของเรื่องมันก็เลยเกิดก็เพราะว่าไม่ยอมสึกกับมัน เราไม่ได้อันนี้นะเราไม่ได้ไปอันนี้เลยกับพ่อแม่ครูอาจารย์นะ คือเราไม่ได้สงสัยพ่อแม่ครูอาจารย์เลยนะ ถ้าพ่อแม่ครูอาจารย์ที่ปฏิบัติหนักๆนี่ข้ามมันยังไม่ได้ก็แสดงว่าบารมีไม่ถึง หลายต่อหลายรูปนี่ดูก็เห็นนี่ ผลสุดท้ายก็ต้องตะเกียกตะกายขวนขวายกลับสู่ทางโลก ทั้งที่บารมียิ่งใหญ่สร้างมาแล้ว รอดไหมล่ะไม่รอด เทวปุตตมารเทพธิดามารมีมากที่สุด นี่จะเป็นพวก เทพชั้นจาตุมที่มีหน้าที่ ทดสอบพระกลุ่มนี้ก็หากมีส่วนทั้งหมด เราไปเจอที่ภูบังนะเราจึงทราบ อันนี้ก็โอ้ยเราไม่ยอมที่ไม่ว่างั้นแต่ติดปัญหาแล้ว สัจจบารมีที่ได้ตั้งไว้ จักไม่ให้ โค่นและไม่ให้ถูกทำลาย จะอยู่อย่างนี้ตลอดไปตลอดไปจนถึงวันเราสิ้นลม หากมรรคผลปณิพพานไม่เกิดก็คือตายสถานเดียว เราทักก็เราขนาดนั้นเลย นี่ก็ปั๊บเลยที่มันก็เอาจริงเหรอ ไม่สึกจริงนะว่าเห็นไหมล่ะโอ้ ตัวใหญ่ดำทั้งหมดเลยนะ สดๆร้อนๆเลยนะนี่ที่ภูบังนะนั่น ใครจะบอกว่าพวกยักษ์พวกมารพวกนี้ไม่มี อย่างนั้นในพุทธประวัตินี่พระพุทธเจ้า จะแสดงไว้ทำไม กับพวกเทวบุตรมารพวกมารในหมื่นโลกธาตุแสนโกจักรวาลที่ยกทัพกันมา เข็นฆ่าพระองค์วันที่ไอ้ก่อนที่จะตรัสรู้เป็นพระโพธิญาณ อันนี้ไม่พอแล้วก็นางเทพธิดามารมาอีกตั้งนี่น่ะ ยั่วยุเรื่องกามารมณ์ นางตัณหานางราคะนางอรดีนั่น สามพระนางนี่โอ้ยยั่วยุกามารมณ์ทุกสิ่งทุกอย่างพระเจ้าถุมลายใส่เห็นไหมล่ะสละตาย ระดับไหนล่ะ พ่อพากระทำมานี่ เราก็ไม่เชื่อตอนแรกนั้นเพราะเราไม่เห็นสดๆร้อนๆใช่ไหมล่ะ นี่มันคนจะตายแล้วนี่มันพระใกล้จะตายแล้วนี่ หอมโชว์แล้วนี่ก็อยู่รูปเดียวนี่ อีพวกที่ภาวนาก็จะรู้ได้ยังไงเห็นได้ยังไงล่ะ เวลาภาวนาหน่อยเล่าเรื่องภาวนาให้ฟังหน่อยก็บอกว่าพระเป็นบ้านั่น ก็ภาวนาไม่ปิดภาวนาไม่ถึงนี่ พระพุทธเจ้าไม่เห็นบ้านี่ การทำจิตภาวนาบ้าก็แสดงว่า เป็นมิจฉาทิฏฐิ ไม่อยู่ในองค์มรรคแปดศีลสมาธิปัญญาศีลไม่วิสุทธิสมาธิไม่วิสุทธิสมาธิไม่วิสุทธิ เห็นไหมล่ะต้องนี่ศีลวิสุทธิ สมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธิ จึงถูกต้องตามมรรคแปด อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ ที่เรียกว่าสัมมาสติสัมมาสมาธินั้น อันนี้ไม่ใช่สัมมาสติที่เป็นมิจฉาสติเป็นมิจฉาสมาธิไปมันก็เลยเป็นอย่างนั้นแหละ มันก็เป็นบ้าเป็นบอไปสิเพราะหลงกับพวกมารกลุ่มนี้ เราไม่ได้หลงนี่ แต่ก็เผลอไปนะเผลอเลยไปก็เกือบเหมือนกันนะ ที่ภูมินั้น โอ้ที่ว่า พอที่เราบอกว่าไม่สึก ตายเป็นตายพังเป็นพังเท่านั้นแหละ มันเตรียมป้อมเลยก็ถีบเราลงในเหมือนกับช่องเล็กๆเหมือนกับห้องเล็กๆนี่แหละกระดิกกระเดี้ยไม่ได้เลยนะ พันด้วยโซ่ตรวนเอาโซ่ใหญ่พัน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 ล่างแล้วก็ถีบเราลงในนั่นน่ะ เป็นกองเล็กๆเลยนะ เหมือนกับโลงศพนี่แหละ แต่ไม่สามารถกระดิกได้เลย ทรมานที่สุดโซ่ตรวนนั้นร้อนเหมือนไฟ เสียงคำรามลั่นจะสึกหรือไม่สึก ไม่อย่างเดียว นั่น ซัดกันอยู่อย่างนั้น หลุดออกจาก โซ่ตรวน เหมือนกับโลงเนี่ย หล่นลงจากโขดหินนะ หลุดออกจากโซ่ตรวนคานนั่นแหละสถานที่หลวงปู่คาน ซัดกันอยู่อย่างนั้น คานขึ้นมาหน่อยมันก็จับเรานี่พันด้วยโซ่ตรวนยัดเข้าในกล่องเล็กๆนั่นน่ะ กล่องสี่เหลี่ยมนั่นน่ะเหมือนโลงศพนั่นแหละ แล้วก็ดิ้นดิ้นหลุดออกมาคานออกมา อยู่อย่างนั้น7 วัน 7 คืน เหมือนกับลูกก็เห็นนี่ที่ว่าเอา หัวเข่าเอาขาให้ดูนั่น เห็นไหมล่ะทรมานไหมล่ะ ปานนั้นจึงพอที่จะรูปคำทางได้ ทีนี้พวกเราจะภาวนาง่ายๆภาวนาง่ายๆโห แล้วใครจะเชื่อ แสดงว่าประมาทศาสดาตัวเองที่ ไม่ได้ทำอะไรมากนั่งอยู่เฉยๆก็สามารถทรงมรรคทรงผลได้แล้ว เพียงขนาดกำหนดลมหายใจเข้าออกก็สามารถทรงมรรคทรงผลได้แล้วไม่มีทาง พ่อพาก็ทำมานี่ โหดสุดโต่ง กิเลสมันจะปล่อยพวกเถิกง่ายๆขนาดนั้นเฉลย หลงกลมันไหม นั่นแหละ สติกำลังปัญญาถึงพวกมันหรือไม่ หลงกลมันไหม การแสวงหายังมีอยู่ ความเคารพพระพุทธเจ้าไม่สุดโต่ง แล้วจะทรงมรรคทรงผลได้ยังไง มีทางหรอกลูกนะ หมดหนทางแล้วนะ เวลาถ้าเราอยู่กันตั้ง7 วัน 7 คืน เราจึงทราบจุดนี้นะที่บอกพูดให้ฟังตั้งแต่เริ่มต้น ที่บอกว่าพระ ผู้ปฏิบัติธรรมข้ามยาก มันเป็นความละเอียด ของสมาธิ มันเป็นความละเอียดของจิต ที่จะเข้าไปรู้ไปเห็นจุดนั้น โดยที่สติกำลังปัญญา ใน สัญญาจำได้หมายรู้ถูกโค่นถูกทำลายไปหมด มันจะเป็นสติกำลังปัญญาส่งผลอิงออกมาทางสมาธิเรียกว่าภาวนามยปัญญา มันจะหยุดคิดอยู่อย่างนั้น หลายวัน ภาวนามยปัญญาจึงจะส่งผลออกมา สำหรับหลวงปู่นะ ของครูบาอาจารย์ของหมู่ของคณะเป็นยังไงเราก็ไม่ทราบนะ ก็ดูสิ7 วัน 7 คืนเราคานขี้คานเยี่ยวอยู่งั้นแล้วใครเห็นเราล่ะ ก็เราลงไปบิณฑบาตเขาก็นึกว่าพระสัญจรมาก็ไปแล้วนั่น ที่ไหนได้เนี่ยโอ้ยเราสลัดเป็นสลัดตายอยู่บนภูนู่นนะ เราจึงเห็นเหตุตัวนี้แหละ ตั้งแต่ภูเมืองนะ เวลาเราผ่านวิกฤตนี้ออกมาได้อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์นี่ เราตั้งจัดเลย ตอนนี้ถ้าจิตเสื่อมอีกขอตายซะ ระดับนั้นเลยนะ คำว่าเสื่อมเป็นไม่มี เสื่อมกับตายคู่กันไปเลย เราเห็นจิตเสื่อมที่ภูมิเมืองนั้นแหละ ต้องเอาชีวิตแลกเอาชีวิตแลก หรือว่าเราบอกว่ามันง่ายอย่างนั้นเลย ปฏิบัติธรรมไม่ง่ายอย่างนั้นเลยลูก